สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับวันนี้พบกันเป็น EP ที่54นะครับเนาะวันนี้ผมได้นำพระเครื่องนะครับผมแล้วก็เครื่องรางนะครับผมมาแบ่งปันพี่ๆทั้งหมด 25 รายการนะครับหากพี่ๆท่านใดชมแล้วชอบใจหรือว่าสนใจอยากเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมในเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับ QR Code นี้ก็สามารถสแกนได้นะครับผมมาเริ่มกันที่รายการแรกเลยนะครับผมในรายการแรกนี้จะเป็นปลาตะเพียนนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะปลาตะเพียนนะครับด้านหลังก็จะมี สายสิญจน์นะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าสายสิญจน์หรือว่า ตะกรุดนะครับผมนี่นะครับในรายการที่1นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับปลาตะเพียนนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอะไรได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอให้บูชาได้เลยนะครับผมเพราะว่ามาพร้อมกับกรอบแบบนี้แล้วนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่2นะครับในรายการที่2จะเป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม900 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม900 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเบี้ยแก้หลวงปู่รอดวัดนายโรงนะครับผมพี่ๆในสายเครื่องรางนะครับในรายการที่2นี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเนาะทักมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับผมจัดส่งทุกวันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่3นะครับในรายการที่3นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหล่อโบราณระฆังหลังฆ้อนนะครับผมวัดระฆังโฆสิตารามนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการที่3นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชอบหรือว่าสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมในรายการที่3นี้นะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่4นะครับผมในรายการที่4นี้นะครับผมจะเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับเนาะนี่นะครับอยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆท่านใดได้ไปแล้วก็สามารถนำขึ้นคอห้อยบูชาได้เลยนะครับในรายการนี้ผมอาจจะลงกล้องให้ดูไม่ชัดนะครับเนาะเพราะกรอบมีความมัวนะครับผมนี่นะครับก็จะพยายามถ่ายให้เห็นพระองค์ด้านในให้มากที่สุดนะครับเนาะนี่นะครับในรายการที่4นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่5นะครับในรายการที่5จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับเนาะสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่5นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ750 บาทจะส่งฟรีนะครับหากพี่ๆได้ชมแล้วชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดด้านล่างนี้นะครับ @174oiptq นะครับ ชื่อจะเป็นชื่อลายวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับเนาะสามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่6นะครับในรายการที่6นี้จะเป็นพระหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมพระพิมพ์ ซุ้มรัตนตรัยนะครับผมนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนื้อผงจินดามณีนะครับเนาะในรายการที่ 6 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับเนาะจะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับไม่มีค่าจะส่งบวกเพิ่มเติมนะครับเนาะหากมีเสียงรบกวนประการใดนะครับผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 7 นะครับในรายการที่ 7 นี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับพี่ๆลองชมกันก่อนได้เลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่ 7 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับผม ในพระใน EP นี้นะครับทุกรายการในช่องผมนะครับผมรับประกันเลยนะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนนะครับผมไม่มีผิดเพี้ยนไปจากนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับลองดูลองชมกันก่อนได้เลยนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับเนาะสนใจก็สามารถเช่าบูชาจากทางช่องได้นะครับต่อมานะผมเป็นรายการที่ 8 นะครับในรายการที่ 8 นี้จะเป็นเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นนะครับผมวัดบางพระนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมนี่นะครับนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะสำหรับเหรียญนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับรายการที่ 8 นี้นะครับผมเหรียญหน้าเสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 9 นะครับผมในรายการที่ 9 นี้นะครับผมไม่ทราบที่นะครับเนาะพี่ๆท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับผมจะขอบพระคุณพี่ๆที่ให้ข้อมูลกับผมเป็นอย่างมากเลยนะครับเนาะสำหรับรายการที่ 9 นี้นะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดชมและชอบใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นโทรมาหาผมนะครับผมในเบอร์ 0903251096 นะครับหรือว่าจะแอดไลน์มาใน @174oiptq นะครับผมก็สามารถทักมาสอบถามขอดูภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นสแกน QR Code มาตรงด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับผมนี่นะครับพี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถแอดมาในแบบนั้นได้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 10 นะครับในรายการที่ 10 นี่จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับผมเนื้อผงใบลานนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสำหรับรายการที่ 10 นี้นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2เนื้อผงใบลานนะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันให้ชอบใจกันก่อนได้เลยนะครับผมจะพยายามลงกล้องให้ดูทุกมุมเลยนะครับเนาะเพื่อให้พี่ๆได้เห็นลักษณะขององค์พระที่ชัดเจนนะครับผมนี่นะครับในแต่ละรายการนะครับนี่นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับรุ่นนี้ก็นิยมเล่นกันมากเลยนะครับผมสำหรับรายการที่ 10 นี้นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 11 นะครับเนาะ รายการที่ 11 นี้ผมจะเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตาพิมพ์2หน้านะครับผมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับสำหรับรายการที่ 11 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม650 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม650 บาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับพระปิดตา พิมพ์2หน้านะครับผมหลวงพ่อทับวัดอนงนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 12 นะครับในรายการที่ 12 นี่ผมไม่ทราบที่นะครับเนาะแต่เจ้าของเดิมแกเลี่ยม เงินเก็บไว้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพระสังกัจจายหรือเปล่านะครับเนาะนี่นะครับด้านในก็น่าจะเป็นไม้แกะนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการที่ 12 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 1,400 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,400 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมอันนี้พระองค์นี้เจ้าของเดิมแกเลี่ยมเงินเก็บไว้นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมว่าเรียกว่าอะไรนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระสังกัจจายหรือเปล่านะครับพี่ๆท่านใดทราบข้อมูลก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้เลยนะครับเนาะยินดีที่ได้พูดคุยกับพี่ๆทุกท่านนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 13 นะครับในรายการที่ 13 ที่เป็นพระสมเด็จนะครับอยู่ในเลี่ยมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่ 13 นี้นะครับผมพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับเนาะผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับผมสวยมากนะครับผมในรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมไม่อยากให้พลาดนะครับพี่ๆท่านใดเห็นรายการนี้ก่อนก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมในเบอร์ 0903251096 นะครับในเบอร์นี้ก็สามารถแอดไลน์มาได้นะครับอันนี้จะเป็นไลน์ส่วนตัวของผมนะครับเนาะพี่ๆท่านใดแอดมาแล้วก็สามารถส่งสติกเกอร์ทักมาได้เลยนะครับผมแล้วก็พิมพ์ข้อความว่าสนใจพระในรายการไหนนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 14 แล้วนะครับในรายการที่ 14 นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับอยู่ในเลี่ยมเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับพี่ๆลองเลือกลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับอันนี้แสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับแต่ถ้าพี่ๆดูในคลิปวิดีโอนี้แล้วมองไม่ชัดนะครับก็สามารถทักมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะครับผมถ่ายไว้แล้วนะครับพี่ๆลองทักมาได้เลยนะครับในรายการที่ 14 นี้นะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเงินแบบนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม 1,500 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆท่านใดสายตรงหลวงพ่อเกษมนะครับในรายการนี้ลองพิจารณากันดูก่อนได้นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้ผมไม่อยากให้พลาดนะครับสำหรับรายการที่ 14 นี้นะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรนะครับอยู่ในเลี่ยมเงินพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาแบบนี้เลยนะครับผมยกซุ้มหัวสิงแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆนี้นะครับผม นี่นะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่15นะครับในรายการที่15นี่เป็นพระสมเด็จนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับหรือว่าเป็นวัดไหนนะครับเนาะในรายการที่15นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับลองดูกันก่อนได้นะครับหากมีเสียงรบกวนผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมนี่นะครับ นี่เป็นรายการที่15นะครับผมพระสมเด็จไม่ทราบที่นะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่16แล้วนะครับในรายการที่16นี้ผมจะเป็นพระพิมพ์ขุนแผนจักรนารายณ์นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการที่16นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับพระพิมพ์ขุนแผนจักรนารายณ์นะครับหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่17แล้วนะครับในรายการที่17นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผมพิมพ์เล็กนะครับผมวัดอนงคารามนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่17นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม700 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ700 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่18นะครับในรายการที่18นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธโสธรนะครับผมนี่นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นแรกเลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้นะครับสำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อโสธรนะครับปี2460นะครับในรายการนี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม500 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ500 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่19แล้วนะครับในรายการที่19นี้จะเป็นพระงบน้ำอ้อยนะครับผมกรุทุ่งเศรษฐีนะครับผมจังหวัดกำแพงเพชรนะครับในรายการที่19นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่20นะครับในรายการที่20นี้จะเป็นพระชินราชเข่าลอยนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับในรายการที่20นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม750 บาทจะส่งฟรีนะครับพี่ๆลองดูกันก่อนได้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับรับประกันพระเครื่องทุกองค์นะครับพี่ๆจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้แน่นอนเลยนะครับผม 100% เลยนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่21นะครับในรายการที่21นี้นะผมจะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมในรายการนี้พี่ๆก็ไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆท่านใดเห็นก่อนก็สามารถติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้เลยนะครับใน LINE แอดนะครับผม174 OIPTQ นะครับนี่นะครับผมสำหรับรายการที่21นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม 750 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม750 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมสำหรับรายการที่ 21 นะครับพระขุนแผนบ้านกลางนะครับสวยมากนะครับผมในรายการนี้นะครับอันนี้ก็จะเหลือทั้งหมด อีก 4 รายการนะครับนอกก็จะครบของวันนี้แล้วนะครับนี่นะครับผมทั้งหมด 4 รายการนะครับ รายการต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 22 นะครับในรายการที่ 22 นี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหลวงพ่อเหลือนะครับผมวัดสาวชะโงกนะครับปี 2471 นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับในรายการที่ 22 นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับผมหลวงพ่อเหลือนะครับผมวัดสาวชะโงกนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 23 นะครับในรายการที่ 23 นี้ผมจะเป็นราหูอมจันทร์นะครับผมราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสาทองนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับรายการที่ 23 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม550 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ550 บาทจะส่งฟรีนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับเนาะต่อมานะครับผมเป็นรายการที่ 24 แล้วนะครับในรายการที่ 24 นี้จะเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะครับผมกะลาแกะราหูอมจันทร์หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับในรายการที่ 24 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับ600 บาทจะส่งฟรีนะครับสำหรับกะลาแกะราหูอมจันทร์นะครับผมหลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองนะครับต่อมานะครับผมเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับเนาะในรายการที่ 25 นี้นะครับอันนี้จะเป็นลูกคดมะพร้าวแกะราหูอมจันทร์นะครับผมนี่นะผมกะลาตาเดียวนะครับผมราหูอมจันทร์แบบนี้เลยนะครับเนาะในรายการที่ 25 นี้นะครับผมขอเปิดในราคาแบ่งปันนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับเนาะเปิดในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทจะส่งฟรีนะครับผมสำหรับลูกคดมะพร้าวแกะราหูอมจันทร์นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการนี้ก็สวยนะครับพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมพี่ๆท่านได้สาย เครื่องรางนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับในรายการที่ 25 นี้นะครับเนาะหากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมใน LINE แอดนะครับ174 OIPTQ นะครับหรือว่าจะโทรหาผมในเบอร์สายตรงก็ได้นะครับเบอร์ 0903251096 ก็ได้เหมือนกันนะครับหรือจะเป็นสแกน QR Code ตรงด้านล่างนี้ก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ